J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแตงโมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแตงโมมีสาระน่ารู้ฝากเด็กๆกัน เอ แต่ก่อนอื่น คุณครูใส่เสื้ออะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เสื้อสงกรานต์ ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเด็กๆ คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยก่อนอื่น มีใครอยากฟังนิทานบ้างคะ ถ้าอยากฟังนิทาน เด็กๆต้องตั้งใจฟังนิทานนะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
กุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันสงกรานต์ เรื่องโดย Happy Kids ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ๋งมาแล้วจ้า น้องต้นกล้า ส่งยิ้มหวาน ปู่ย่า ยิ้มชื่นบาน ลูกและหลานพร้อมหน้ากัน สิบสาม เมษายน วันมงคล วันสุขสันต์ สงกรานต์วันสำคัญ ขึ้นปีใหม่ ไทยนานมา ย่าเตรียมของไปวัด ป้าช่วยจัดใส่ตะกร้า ธูปเทียน อาหารยา และดอกไม้ไปทำบุญ ถึงวัดกราบพระพุทธ ผู้พิสุทธิ์ ผู้เกื้อหนุน รำลึกพระพุทธคุณ แล้วส่งน้ำด้วยบูชา กุ๋งกิ๋งร้องอ้อฮอมองตาโตวิ่งนำหน้า กองทรายละลานตา ชวนพ่อมาก่อเจดีย์กลับบ้านเตรียมโต๊ะตั่ง ปู่ย่านั่งยิ้มยินดี วันนี้ของทุกปีร่วมรดน้ำกราบขอพร เด็กๆยิ้มเริงร่า ยืนคอยท่าประแป้งหอม ถือขันน้ำเตรียมพร้อม สาดน้ำกัน วันสงกรานต์ สิบสี่ วันครอบครัว ชวนเข้าครัวทำอาหาร กุ้งกิ่งช่วยจัดจาน และอาสาปั้นบัวลอย อาหารพร้อมแล้วจ้า มื้อหรรษาที่รอคอย กินยิ้ม อิ่มอร่อย มื้อสุขสันต์วันสุขใจ สิบห้า เมษายน วันมงคล วันสดใส วันขึ้นปีใหม่ไทย แม่ชวนไปใส่บาตรกัน สิบสาม ถึงสิบห้า เดือนเมษาช่วงสำคัญ เทศกาลแห่งคิมหัน แสนสุขสันต์วันสงกรานต์
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ เป็นนิทานเกี่ยวกับวันสงกรานต์นั่นเอง สนุกไหมเอ่ย เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปคุณครูแตงโมมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ มาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆอยากฟังไหม เด็กๆอยากเรียนรู้กับคุณครูแล้วหรือยัง ถ้าอยากเรียนรู้แล้ว ให้เด็กกำมือขึ้นมาสองข้าง แล้วนับจำนวนไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆกำมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ แล้วนับ หนึ่ง อีกรอบนะคะ หนึ่ง ใช่ค่ะ เด็กๆดูในรูปของคุณครูนะคะ มีพี่หน้ายิ้มกี่รูปคะ ใช่ค่ะ มีหนึ่งรูปค่ะ ให้เด็กๆพูดพร้อมกันค่ะ หนึ่ง จำนวนหนึ่งจะมีเพียงแค่หนึ่งชิ้น หนึ่งลูก หนึ่งอัน หนึ่งแท่ง มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเด็กๆ จำนวนต่อไปนะคะ คือจำนวนหมายเลขสองค่ะ ให้เด็กๆชูนิ้วกลางขึ้นมาคู่กับนิ้วชี้ แล้วนับนิ้วของเราค่ะ นับ หนึ่ง สอง ใช่ค่ะเด็กๆ จำนวนนี้คือจำนวนหมายเลขสองค่ะ ให้เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ สอง อ่ะเด็กๆดูพี่ยิ้มนะคะ ในรูปของคุณครูว่ามีพี่ยิ้มกี่หน้าคะ ช่วยกันนับหน่อยนะ นับ หนึ่ง สอง มีสองหน้านะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นจำนวนนับ สาม ให้เด็กๆชูนิ้วนางขึ้นมาให้คู่กับนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง ให้เด็กๆนับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ใช่ค่ะเด็กๆ จำนวนนี้คือจำนวนหมายเลขสาม มีสามอัน ให้เด็กๆช่วยกันนับหน้าพี่ยิ้มได้ไหมนะ ว่าหน้าพี่ยิ้มมีจำนวนสามหรือเปล่า เด็กๆช่วยกันนับค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ใช่ค่ะ หน้าพี่ยิ้มมีจำนวนสามค่ะ ต่อไปเป็นจำนวนนับ สี่ ให้เด็กๆชูนิ้วก้อยขึ้นมาค่ะ นิ้วที่เล็กที่สุดของเราขึ้นมานะคะ และเด็กๆช่วยกันนับนิ้วซิว่ามีกี่อันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเท่าไหร่คะเด็กๆ สี่ ให้เด็กพูดพร้อมกันค่ะ สี่ ให้เด็กๆช่วยกันนับพี่หน้ายิ้มได้ไหม ว่าพี่หน้ายิ้มมีสี่ตรงกับนิ้วของเราไหมคะ นับค่ะเด็กๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ใช่ไหมคะ ให้เด็กพูดพร้อมกันอีกรอบหนึ่งค่ะ สี่ ต่อไปเป็นจำนวนนับ ห้า ให้เด็กๆชูนิ้วโป้งขึ้นมาค่ะ แล้วเด็กๆนับนิ้วของเราสิว่ามีกี่นิ้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเท่าไหร่คะ มีห้า ให้เด็กพูดพร้อมกันค่ะ ห้า อีกรอบนะคะ ห้า และเด็กๆดูซิว่ามีพี่ยิ้มห้าหน้าหรือเปล่านะ ให้เด็กช่วยกันนับหน้าพี่ยิ้มค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่ยิ้มก็มีห้าหน้าเหมือนกันนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นจำนวนนับ หก ให้เด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็กางนิ้วอีกข้างหนึ่งเป็นห้านะคะ รวมกันเป็น หก ให้เด็กช่วยนับซิว่านิ้วในมือของเรามีหกจริงหรือเปล่า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่แล้วค่ะ มีหก ให้เด็กพูดพร้อมกันนะ หก อีกรอบนะคะ หก ให้เด็กๆลองช่วยกันนับหน้าพี่ยิ้มสิว่าหน้าพี่ยิ้มมีหกหรือเปล่า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นจำนวนนับ เจ็ด ให้เด็กๆชูนิ้วกลางขึ้นมาคู่กับนิ้วชี้อีกข้างหนึ่งของเรานะคะ และให้เด็กๆนับมือของเราสิว่ามีทั้งหมดกี่นิ้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้วค่ะ มีเจ็ด เพราะเรากำลังนับจำนวนเจ็ดอยู่นั่นเอง เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ เจ็ด อีกรอบนะคะเด็กๆ เจ็ด ให้เด็กๆช่วยกันนับหน้าพิมพ์ได้ไหมว่ามีเจ็ดหรือเปล่า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้วค่ะ หน้าพิมพ์ก็มีเจ็ดเหมือนกันนั่นเอง ต่อไปเป็นจำนวนนับ แปด ให้เด็กๆชูนิ้วนางอีกข้างหนึ่งขึ้นมา ให้คู่กับนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางของอีกข้างหนึ่งนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆช่วยกันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ให้เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ แปด อีกรอบนะคะ แปด ให้เด็กดูหน้าพิมพ์สิว่าหน้าพิมพ์อ่ะมีแปดหรือเปล่า นับพร้อมกันนะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดจริงๆด้วยค่ะเด็กๆ จำนวนต่อไปนะคะ คือจำนวน เก้า ให้เด็กๆชูนิ้วก้อยขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้ว นิ้วเล็กสุดนะคะ แล้วนับพร้อมกันนะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เด็กพูดพร้อมกันนะคะ เก้า อีกรอบนะคะ เก้า ให้เด็กช่วยกันนับหน้าพิมพ์สิว่ามีเก้าหรือเปล่านะ นับค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอ้ย หน้าพิมพ์ก็มีเก้าเหมือนกันค่ะ จำนวนสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ คือจำนวนหมายเลข สิบ ให้เด็กให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง ชูขึ้นมาสิบนิ้วเลย แล้วช่วยกันนับดังๆพร้อมกันนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดเท่าไหร่คะเด็กๆ สิบนั่นเองอ่ะเด็กๆช่วยกันนับหน้าพี่ยิ้มสีว่ามีจำนวนสิบหรือเปล่า นับสิคะเด็กๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่แล้วค่ะ หน้าพิมพ์ก็มีสิบเหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การนับจำนวนตัวเลขที่คุณครูนำมาฝาก เด็กๆพอจะนับตามทันกันหรือเปล่า คุณครูอยากให้เด็กๆหมั่นทบทวนบทเรียน นับจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ กันบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ ทำได้ แล้วพบกันใหม่ เปิดเรียนนะคะเด็กๆ ขอให้เด็กๆเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกสนาน แล้วอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแตงโมขอ ขอตัวไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ